ครับสวัสดีพี่พี่น้องครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ ครับวันนี้พามาเบิ่งครับ หลังจากพายุมาครับอือ ตะกี้น้ำบ่หลายกว่านี้ครับ คลิปที่แล้วถ่ายลงไปน้ำน้อยกว่านี้ มามื้อนี้ครับเบิ่งน้ำ นี่รถแมคโครลงไปจกทางไกลนำเด้ครับที่คลิปที่ผมถ่าย มาบัดนี้ เบิ่งเอาครับสภาพน้ำครับ คักดีครับบัดนี้ พร้อมที่จะขาดแล้วล่ะเบิ่งทรง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ เอาฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอ้ครับเบิ่งน้ำ โอ้ข้าว นี่ยังเลิกเลยครับ เป็นคลองเขาดอกไหม โอ้เป็นได้เป็นได้ย่านขาดแท้ เออ โอ้พี่น้อง อู้น้ำ น้ำเต็มเลย แต่ถ้าว่าขาดก็คือจบครับน้าผม น้ำท่วมแท้ เอ้าวันน้ำยังเหลือเป็นเมตรอะ มามื้อนี้ ขนาดฝนบ่ตกเลยเนี่ยครับ แต่ว่ามันก็มื้อนี้น่าจะตกอีกอยู่วะ ทางข้ามไปนาไปบ่ได้แล้วน้ำท่วมเบิด เสมอ ไอ้ ขอบไอ้ถนนแล้วครับ เขามาจกคลองเขาบ่ได้เฮ็ดท่อระบายพร้อม เดี๋ยวผมสิย่างไปได้บ่เดี๋ยว เป็นตาย้านไหมพี่น้อง มันย้านหยังย่าง เหยียบพิษนะครับ เหยียบพิษนี่จบข่าวเลยเดะโอ้ พู้นน่ะอุ้ยขึ้นแล้วจังวะ เชียงหัวเข่าแล้ว โอ้ยแม่นบ่วะ โอ้โห โอ้ย เต็มเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยดี โอ๊ย ฝนมาก็มาตอนข้าวมันพร้อมที่จะออกรวงแล้วครับ บางคนก็ว่าใส่ปุ๋ยไปก็คือเก่า หญ้ามันท่วมข้าวแล้ว ก็ตัดไปก็ตัดบ่ได้อีกครับ มันต้อง ผมค่อยย่าง ผมบ่กล้าย่างเร็ว ผมย้าน ย้านตกฝั่งห้วยครับ เพราะว่ามันแคบ คันย่างผิดนี่เบิดคาวเลย โทรศัพท์ผมเปียกแท้ละ โอ้ น้ำ <laughs> คลิปก่อนมาถ่ายยังบ่หลายปานนี้ครับ อันนี้น้ำไหลเข้านาแล้ว บ่แม่นน้ำไหลออกเดะ น้ำไหลเข้านา <laughs> คักบ่ เสร็จบัดเทื่อนี้ นี่ครับ น้ำไหลเข้าเดะ บ่แม่นน้ำไหลออก มื้อวานถ่ายคลิปยังว่าน้ำไหลออกอยู่ มามื้อนี้ไหลเข้านาคือเก่าแล้ว นี่ ไร่นี้ครับมันสิจังกว่าหมู่ เพราะว่าไร่นี้มันล้ม จั่งใดก็ล้ม ไอ้ น้ำไหลเข้า ครับ พายุเข้าเที่ยเดียวครับ ครับ ฝายบ่ขาด นาไร่นี้ของผมมันสิล้มใส่น้ำเบิดเลยข้าว เพราะว่าข้าวมันสูงท่วมหัวเนาะ พอแต่ออกรวงมาก็มีลม มาก็ล้มจ้อย สี่ไร่ ประมาณสี่ไร่ครับ ได้อุ้มหนึ่ง ไร่นี้ เอ๊อะ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งฝั่งพู้น ฝั่งพู้นน้ำน่าจะไหลแล้วครับ นี่ ไหลแล้วครับน้ำ เอ๊ะ โอ้ เต็มหัวแล้วครับ ทางข้ามปราบเซียนครับ <coughs> เวลามามอนี่ห้ามย่างเลย ตกเลย
พอเหนือน้ำไปจัก คือเบื้องทั่วกันว่าไหลพี่จากโลด
เขาต้นเลี้ยน้ำไหลแห้งอย่างที่เขา
อืม
นี่เขาว่าต้นเฮ็ดไหนเอาเนี่ย
โตคุณกับฉันว่าอยากให้นั่นกับ เอาไม้มาหนุนไว้ตัวตัวใหญ่เนี่ย
ศูนย์ ใหม่ ไหลเขาหน้าเขาสิได้อีกละ
เอาก็จะให้ไหลเขาที่ง้อกันมุ่นน่ะ กันจังที่ไหลเขาหน้ากันระบายต่อไปทั่วหือ จังสันคติวัฒน์
โอ้มันเสมอขอบฟังไอ้นี่เลยเลยด้วยนะ
ท้ายน้ำไปเรื่อยๆไปถึง
ฮะ
เห็นไหมนี่ผิด
ไหน
มันเสมอขอบฟังนี่แล้วเนาะ
เออ
เหมือนจะยินเชียงของเขาลงไปอีก
เนี่ยหัวเบอร์มาเนี่ยหัวเบอร์มา
โอ้ เร็วขึ้นครับ ครับ น้ำ <coughs> ผมจะไหลเข้าให้นาแล้ว <laughs> เสมอกันเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เพราะเดี๋ยวฝนมันจะตก ครับน้ำนี่น้ำไหลเข้าแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ